สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีพิจิกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ หอคอยที่คุณตัดสินใจที่จะพังมันนะ The Tower ชาวราศีพิจิกก็เหมือนกับคนคนหนึ่งที่ เคยสร้างกันมา วันและคืนที่สร้างกันมานะครับ ไม่มีค่ากับเธอใช่ไหม หลายคนจะเหมือนกับบอกคนที่คุณรักว่า เฮ้ย เราเคยมีความสุขนะ เราเคยเป็นบ้านหลังเดียวกันนะ เราเคยมองเขาเป็นครอบครัว หลายคนมีการที่เหมือนกับสร้างความมั่นคงสร้างอนาคต สร้างหลายๆสิ่งหลายอย่างไว้ด้วยกันน่ะ แต่ The Tower ในที่นี้หมายความว่าชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยเหมือนตัดสินใจที่จะพัง The Tower หมายความว่าเลือกที่จะจบดีกว่า เลือกที่จะพังดีกว่า เลือกที่จะเหมือนกับให้มันจบตรงนี้ดีกว่า ด้วยมือของเราอ่ะ ดีกว่าเจ็บไปเรื่อยๆ ดีกว่าพยายามทำสิ่งดี ยื้อกันไป มันก็เหมือนกับยิ่งเหนื่อยอ่ะ ไพ่ใบนี้ก็ทำให้ความรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย หมายความว่าใครก็ตามที่เคยมีความรักแบบครอบครัว ความเชื่อมั่นมั่นคงต่อกัน อยู่ๆก็บอกเลิกบอกลากันไปครับ อยู่ๆก็พังลงไป แต่สิ่งที่ยังเหลืออยู่เนี่ยเหมือนกับซากปรักหักพังที่มันคือหัวใจแหละ คงเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะยังเหลือเหลือความรักหลงเหลือความรู้สึกนะครับ หัวใจเหมือนกับแตกสลายก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทรายนะครับ ไพ่ใบต่อมาก็เลยทำนายว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ย ก้าวไม้เท้าเหมือน อี พี ที่ผ่านมาเลย เขากำลังแอบมองแอบส่งคุณ เขากำลังคิดถึงคุณ เขาไม่มีวันที่จะลืมเลือนคุณครับ ฉะนั้น Knight of Wands หรือเก้าไม้เท้าใบนี้บอกคนรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านว่าเขากำลังรู้สึกว่าคุณทำอะไรกับเขาไว้เนี่ย ตอนนี้อาจจะมองว่าคุณเป็นปัญหา ตอนนี้เขาจะมองว่าคุณเนี่ยเป็น The Tower มองว่าคุณจบ มองว่าคุณไม่ดี มองว่าคุณเหมือนกับเป็นคนที่เหมือนกับทำอะไรไม่ดีกับเขานะครับ หรือมองว่าคุณเป็นปัญหากับเขา ด้วยการไปนอกใจ ด้วยการโกหกหลอกลวง ด้วยการทำร้ายคุณก็มีครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่รู้สึกไม่รู้ตัวเนี่ย ก็เพราะไพ่เก้าไม้เท้าบอกว่าเขาเนี่ยจะมีการหลงผิด ใส่หมวกสีดำ โดนของ ตาบอดนะครับ ทำในสิ่งที่มันผิดพลาดหลอกลวงโกหกนอกใจกันไป แต่ Nine of Wands หรือเก้าไม้เท้าที่นี่หมายความว่าเดือนกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ย คนรักที่เลิกลาหรือมีปัญหากับชาวราศีพิจิกไปเนี่ย มีการกลับมาแอบมองแอบส่ง มีการกลับมาคิดทบทวนกับสิ่งที่เคยร่วมทางกันมา เคยสร้างกันมา กับปัญหาต่างๆที่ เขาทำร้ายคุณด้วยครับ ก็เลยตอบว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ย เขากำลังรู้สึกถึงการที่ กลับมาแก้ปัญหา กลับมามองสิ่งต่างๆที่เคยมีต่อกัน กลับมามองถึงความรัก ความมั่นคง ความคิดถึงที่เคยผ่านกันมา การมองถึงอนาคตที่สร้างกันมาครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าชาวราศีพิจิกหลายท่านตัดสินใจที่จะจบนะครับเจ็บแต่จบให้มันจบตรงนี้ให้มันพังตรงนี้นะครับให้มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะแตกสลายนะครับด้วยมือของเราด้วยความรู้สึกของเราด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับเคยรักเคยยอมตอนนี้เหมือนกับเราไม่ยอมแล้ว นะครับก็เลยมีไพ่ของพลังงานเก้าไม้เท้าหมายความว่าเขาเองก็เหมือนกับรู้สึกรู้ตัวว่าต้องเริ่มถอยต้องเริ่มคิดต้องเริ่มทบทวนต้องเริ่มแก้ปัญหา ก็เลยมีการกลับมาของคนรักของชาวราศีพิจิกหลายๆท่านที่เลิกลาหรือจากไปว่า Hierophant ครับเริ่มกลับมาทำตัวดีขึ้นเริ่มกลับมาพูดจาดีกับคุณเริ่มกลับมาทำสิ่งดีร่วมกันกับคุณ ฉะนั้น Hierophant ก็เลยทำนายว่าไพ่ใบที่สามบอกชาวราศีพิจิกกับคนที่คุณรักว่าเหมือนคุณสองคนน่ะ ต่อให้แตกสลายกันไปเท่าไหร่ครับต่อให้แยกทางกันไปเท่าไหร่ต่อให้มันไกลแค่ไหนต่อให้เลิกลาจากกันไป The Hierophant มันจะเหมือนกับกลับมาบรรจบกันมันจะกลับมาตาม The Hierophant คำสัญญาความรู้สึกถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่มันสงบเมื่อไหร่ก็ตามที่พายุมันสงบปัญหามันจบ Hierophant เขาจะเข้าใจความรู้สึกเขาจะเข้าใจความดีความงามเขาเข้าใจความรักความจริงใจที่มีต่อกัน ก็เลยตอบว่า The Hierophant กับไพ่เก้าไม้เท้าใบนี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีพิจิกที่เลิกลาหรือจากไปหรือมีปัญหากันอยู่เนี่ยมีการกลับมานึกถึงสิ่งดีกลับมานึกถึงความรักแท้กลับมารู้สึกรู้ตัว ต่อให้เหมือนกับระยะทางไกลเท่าไหร่ต่อให้มีปัญหาเท่าไหร่ต่อให้เลิกลากันไปแค่ไหน The Hierophant ครับความเชื่อมั่นของใจและกันความเชื่อของรักแท้ที่ไม่แพ้สิ่งใด ก็เลยตอบว่ามีการกลับมานั่งสงบจิตสงบใจกลับมาพูดคุยกันกลับมาปรับความเข้าใจกลับมานึกถึงความรัก ตอนที่คุณจบตอนที่คุณเหมือนกับไม่สนใจแล้วไม่ให้ค่าแล้วตอนที่คุณตัดสินใจที่จะพังมาแล้วนั่นเองครับ ก็เลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกหลายๆท่านเนี่ยที่ตัดสินใจจบเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งไม้เท้า Eight of Wands การตั้งอยู่ในสิ่งที่เราไปโฟกัสเรื่องสวยงามดีกว่าภาพถ่ายหนังสือการเรียนรู้เติบโตมากขึ้นไปโฟกัสเรื่องงานให้ดีขึ้น Eight of Wands ก็เลยทำนายว่าพลังงานของชาวราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ย คือการมีความมั่นคงในเรื่องของการงานการผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคที่ที่ผ่านมาเราทนมาเยอะที่ผ่านมาเราเจ็บมาเยอะที่ผ่านมาเรารอมาเยอะแล้วนะ ก็เลยมีพลังงานของความรักของชาวราศีพิจิกที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ปล่อยนะครับเจ็บแต่จบเพื่อไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชะตาชีวิตที่ดีกว่าเดิมแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับดลบันดาลให้คนรักของชาวราศีพิจิกที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยกลับมาเห็นความรักที่มันเหนือสิ่งอื่นใดเห็นไหมไม้เท้าไม้กายสิทธิ์เนี่ยมันลอยออกมานอกควันน่ะ มันเห็นคุณค่ามันเห็นความจริงใจความมั่นคงที่มีต่อกันมาครับ ก็เลยตอบว่าชาวราศีพิจิกท่านสิ่งที่คุณตั้งมั่นตั้งตารอคอยหรือสิ่งที่คุณรักแล้วก็รอคอยอดทนกับปัญหาที่ผ่านมา คุณจะได้รับสมความสมหวังคุณจะได้รับความมั่นคงมากขึ้น ก็เลยโดดเด่นเรื่องของการงานที่ชาวราศีพิจิกท่านเริ่มอยู่ดีมีสุขเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นเริ่มมีเงินผ่านปัญหาและอุปสรรคและ มีความมั่นคงเรื่องของการงานไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องลำบากแล้วนะ เริ่มรู้สึกเราตัวเองเนี่ยอยู่ที่ของเรามีความสุขกว่าอยู่ที่ของเราสวยงามดีกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้ามีสิ่งดีในชีวิตมากกว่ากลับไปจมกลับไปอยู่กับสิ่งที่ ซากปรักหักพังอ่ะ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าใครก็ตามที่เลิกราคนรักหรือมีปัญหากันไปเนี่ยอาจจะมีการบอกเขาว่าอย่า เธออย่าปิดบังฉันน่ะเพราะมันจะทำให้พังมันจบเพราะมันจะทำให้เราเข้าใจกันผิด นะครับหลงผิดอย่าให้ความรักมันเหมือนกับสะสมกระทบกระเทือนนะครับย้ำเตือนให้คิดเหมือนกับ เพื่อความไว้ใจความเชื่อใจหรือสิ่งที่ผ่านมาเพราะเหมือนกับ The Tower หมายความว่าแก้วที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแตก ใจที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแหลกเช่นกันครับแหลกสลายแล้วเห็นไหมครับกลับมา ก็คงไม่ทันแล้วกลับมา ไม่มีวันเหมือนเดิมแล้ว ฉะนั้นนี่คือการบอกเลยว่าพยายามซ่อมแซมพยายามรักษาพยายามแก้ไข ตอนที่ยังดีตอนที่ยังรักตอนที่ยังทันเวลา ไม่ใช่ตอนชาวราศีพิจิกท่านปล่อยไปแล้วอยู่ได้แล้วเนี่ยเพิ่งจะกลับมาครับ ก็เลยทำนายพลังงานของไพ่เก้าถ้วยหรือ Nine of Cups ใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าใครก็ตามที่โสดตัดสินใจผ่านเหตุการณ์แบบนั้นหรือ เลือกที่จะไปต่อ พลังงานของการงานค่อนข้างจะโดดเด่นและเรื่องของความรักมีไพ่เก้าถ้วยกับ The Hierophant เข้ามาครับ มีโอกาสได้รับการยอมรับ ความสนับสนุนจากถ้วยเก้าใบ กลุ่มสังคมกลุ่มเพื่อนการพบเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ มีคนแนะนำ มีเพื่อนแนะนำทางโซเชียลทางออนไลน์มีคนสนใจมีคนแบบให้การสนับสนุนให้การ support มันมากกว่าการกลับไปจมทุกข์ทะเลาะกัน มีปัญหากับสิ่งที่ มันเหมือนกับมีไปก็ไร้ประโยชน์มีไปก็เท่าไหร่มันก็ไม่พอ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าไพ่ห้าใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าสิ่งที่คุณผ่านพ้นไปแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยพบเจอความรักแท้สิ่งดีๆคุณค่าของตัวเองกลับคืนมาครับแต่ในเรื่องของการงานในเรื่องของความรักมีโอกาสพบเจอ The Hierophant คือการพบเจอเนื้อคู่รักแท้คู่แท้ที่ต่อให้จากกันแค่ไหนจะโดนบันดาลให้พบเจอและ มันคบกันยาวๆมันคบกันเพื่อสร้างอนาคตมันคบกันด้วยความรัก ไม่ใช่คบกันด้วยความทำร้ายด้วยการนอกใจด้วยการโกหก ด้วยการทำลายกันครับ พลังงานของไพ่ใบนี้ก็ได้ทำนายว่าคนรักของชาวราศีพิจิกเช่นกันที่เลิกรักหรือจากไป เห็นไหมตอนทะเลาะกันเนี่ยเขาจะมองเขาอาจจะทำร้ายคุณอาจจะมองคุณไม่ดีหรือมองด้วยการที่ไม่เห็นความห่วงใยไม่เห็นความรักไม่เห็นความจริงใจของคุณนะ แต่พอคุณตัดสินใจที่จะหันหลังให้กับสิ่งเหล่านั้น แปดเหรียญ นะครับ ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์คือเรื่องของแปดเหรียญคือการกลับมาค่อยๆดีขึ้นในชีวิตเรื่องการเงินการงานคนรักก็เลยมีการกลับมา เพราะ เชื่อแล้วครับเข้าใจแล้วครับว่านี่คือรักแท้นี่คือความเข้าใจนี่คือสิ่งที่รักและแคร์เขาห่วงใยเขามาตลอดขนาดเขาทำร้ายคุณคุณยังรักและก็แคร์เขาเลยครับ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็ได้ทำนายว่าคนรักของชาวราศีพิจิกที่มีปัญหาเลิกรากันไปเนี่ยต่อให้ระยะทางไกลเท่าไหร่ต่อให้จากไปแค่ไหน เขาเชื่อครับว่านี่คือรักแท้สุดท้ายเขาจะรู้สึกได้ว่านี่คือรักแท้ที่จะกลับมาบรรจบที่จะกลับมารักกัน ที่จะกลับมาเป็นคู่กันเพราะมันคือครอบครัวมันคือรักแท้ที่ไม่แพ้สิ่งใดอ่ะแต่ชาวราศีพิจิกท่านคุณจะหันหลังออกมาแล้วเนี่ย คุณอยากจะกัดหันกลับไปหันไปเจ็บหันไปเสียใจ กับสิ่งที่มันร้าวแล้วหรือเปล่ากับสิ่งที่มันแตกสลายแล้วหรือเปล่ากับแก้วที่มันร้าวอ่ะกลับไปต่อยังไงก็ไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับฉะนั้นถ้าเกิดใครหัวใจแตกสลาย แก้วที่มันร้าวไปแล้ว พยายามซ่อมแซมมันแล้วแต่ซ่อมไม่ได้จริงๆเนี่ย อย่ากลับไปซ่อมแซมมันเลยครับ อย่ากลับไปต่อเลยครับ เพราะไม่นานก็คงจะแตกครับ ใจที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแหลกเช่นกัน ไพ่ใบต่อมาครับ มาดูไพ่ของพลังงานของชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์และก็การแนะนำกันดีกว่านะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ เป็นไพ่ของพลังงาน Four of Cups นะครับ หรือพลังงานของไพ่สี่ถ้วย หลายคนมีการปฏิเสธความรักปฏิเสธความหวังดี ไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความรักสิ่งดีๆที่คุณพยายามเตือนสติ พยายามให้โอกาส พยายามบอกว่ารักเขานะครับ พยายามทำดีกับเขานะครับ เขาอาจจะมีการบล็อก ไม่พูดคุยไปเลือกคนอื่นนอกใจโกหกหลอกลวงไม่เห็นคุณค่ากัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาคือจะเห็นภาพของถ้วยสามใบที่มันตั้งอยู่บนโต๊ะ ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านที่เขาปฏิเสธหรือนอกใจหรือทิ้งคุณหรือบล็อกคุณไปเนี่ย เขายังเห็นความรักของคุณครับ มันจะตามเขาไปในทุกที่ มันจะตามเขาไปตลอดชีวิต มันคือความรักแท้ครอบครัว คนที่รักและดีกับเขามากที่สุดคู่แท้คู่ชีวิต คือคุณครับ เขาจะไม่มีวันหาจากไหนได้อีก ก็เลยมีพลังงานของไพ่หกถ้วยคือการกลับมา มอบความรัก วันใดวันหนึ่งจะกลับมารักแท้ของกันและกันคู่แท้ เนื้อคู่คุณค่าของกันและกัน จะกลับมาเป็นดังเดิม จะกลับมาเป็นรักแท้คู่ชีวิตนะครับ บุพเพสันนิวาสนะครับ ของกันและกัน หัวใจดวงเดิมของกันและกัน จะกลับมาเมื่อถึงวันเวลามันจะกลับมา วันใดวันหนึ่งครับ อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย ต้องการมันหรือเปล่า คุณยังกลับไปอยู่หรือเปล่า เพราะเขาเคยทิ้งเคยมองไม่เห็นคุณค่า เคยมองไม่เห็นสิ่งดี มองไม่เห็นรักแท้ เคยไม่เลือกมันน่ะ และไปเลือกสิ่งอื่นมากกว่า แล้วพอเขาไปแล้วอะเราตัดสินใจที่จะจบแล้วเดินออกมา เราตัดสินใจที่จะเตือนสติแล้วก็มีพยายามทำทุกวิถีทางแล้วก็มี จนต้องยอมปล่อยจนต้องจงยอมจบนะครับ มันก็เลยเหมือนกับการที่เขากลับมาวันที่เราจบแล้วเจ็บแล้วเสียใจแล้วนะครับ คงไม่มีวันที่จะหวนคืนหรือกลับไปเจ็บอีก ไพ่ใบนี้ก็ทำนายว่าชาวราศีพิจิกท่านมีโอกาสพบเจอเนื้อคู่รักแท้จากการเพื่อนแนะนำเห็นไหมหกถ้วย การแนะนำที่ดีการพบเจอความรักที่ดีกว่าเดิม ใครที่ไม่กลับไปจะพบเจอคู่รักแบบรักแรกพบหกถ้วย เหมือนคนรู้จักกันมาก่อนนะครับ การให้ความช่วยเหลือการให้ความสำคัญ การให้คำสัญญาคำมั่น เห็นคุณค่าศีลเสมอกัน คู่แท้คู่ชีวิตจริงๆ ดีกว่ากลับไปจมปากรักคนที่ทิ้งเราตอนลำบาก ทิ้งเราตอนมีปัญหา ทิ้งตอนที่เราเนี่ยพยายามขอโอกาส พยายามให้โอกาส พยายามแก้ไข แต่เขากลับแก้ตัว แต่เขากลับมองข้าม แต่เขากลับไม่คิดที่จะรักษากันเอาไว้เลยครับไพ่ใบนี้ก็แนะนำว่า The Lover เข้ามาคือพลังงานของความรักแท้คู่แท้ของคุณสองคน ของความรักของชาวราศีพิจิกเลยว่าในเดือนกุมภาพันธ์วันที่สิบห้าเนี่ย นี่คือรักแท้ยังไงก็เป็นรักแท้ครับ ต่อให้นานเพียงใดครับ ก้าวไม้เท้า รักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้คู่แท้ของกันและกันเนี่ย ยังไงก็คงเป็นอย่างนั้นครับไม่มีวันจะแปรเปลี่ยนไม่มีวันที่จะเหมือนกับหายเกินไปอ่ะต่อให้เลิกลากันไปมีปัญหาอะไรกันไปเท่าไหร่ สุดท้ายครับมันคือความรักแท้ที่เหนือกาลเวลารักแท้ที่จะกลับมาอยู่ดีอ่ะเพราะคุณสองคนเป็นเครือคู่คู่รัก รอวันที่จะหวนคืนรอวันที่จะกลับมาแต่คุณเนี่ยอยากจะกลับไปไหมเพราะต่อให้นานเพียงใดความรักแท้ที่มีให้แก่กันเนี่ย มันก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรเปลี่ยนไม่มีวันที่จะเหมือนกับแตกสลายเหมือนกับที่เราเลิกกันเหมือนกับที่เราจบเหมือนกับที่เราห่างกันเหมือนกับเราที่เคยทิ้งกันไปหลงลืมกันไปมองไม่เห็นคุณค่ากันไปแต่วันใดวันหนึ่งครับรักแท้จะอยู่เหนือกาลเวลา ก็เลยทำนายพลังงานของไพ่ของชาวราศีพิจิกหลายๆท่านว่า Eight of Swords หรือหนึ่งดาบ บทสรุปดวงชะตาของคุณก็เลยทำนายว่าใครที่เลิกราคนรักไปเกินกลางปีหนึ่งปีขึ้นไปแล้วเนี่ยหกเดือนหรือหนึ่งปีขึ้นไปอ่ะ มันคือการที่โบยบินมีความสุขตัดเวรตัดกรรมตัดความทุกข์ตัดปัญหา มีความสุขได้แล้วนะ ควรจะเลือกความรักที่ดีควรจะเลือกการงานการเงินการมีชีวิตที่ดีอยู่ดี ส่วนอะไรที่เราตัดไปแล้วเนี่ยเราโบยบินออกมาเถอะ เพราะคนคนหนึ่งจะถือดาบนะครับกลับมาหาคุณจะกลับมาแก้ไขจะกลับมาแก้ปัญหา เดี๋ยวเขาจะหยุดทำร้ายคุณได้เองเมื่อต้องเสียคุณไปจริงๆเมื่อไม่มีคุณแล้วเนี่ยเวลาเขามีปัญหา เขาก็จะกลับมาแก้ไขปัญหาเขาก็จะกลับมาหาคุณด้วยความรู้สึกที่ว่า เพราะเงินทองเพราะความรักเพราะปัญหาต่างๆที่เขาทำไว้ เขาจะกลับมาแก้ไขมันครับเมื่อตอนที่คุณมีความสุขอยู่ได้แล้ว ฉะนั้นพยายามอยู่ให้ได้พยายามตัดเวรตัดกรรมตัดสิ่งไม่ดีออกไปครับและคุณจะมีความสุขไพ่ใบนี้คือบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีพิจิก มาดูพลังงานคนรักของชาวราศีพิจิกกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไพ่ใบแรกจะเป็นไพ่ของ Wheel of Fortune หรือ Wheel of the Year เข้ามานะครับ ทำนายเลยว่าความรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยนะครับคนรักของคุณกับคุณเนี่ยเหมือนกับคนที่ยังไงต้องกลับมา เพราะดวงชะตามันยังมีอะไรที่มันเป็นพลังงานที่มันเหมือนกับวนเวียนชั่วฟ้าดินยังคงติดค้างอ่ะพันหมื่นชาติภพมงคลเวียนวงเวียนต่อกัน มันยังคงมีเวลาของกันและกันมันเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขไม่เคยผ่านอะไรกันมามันเคยเหมือนกับเติบโตมาด้วยกันร่วมทุกข์มาสุขมาด้วยกันผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะครับ มันทำให้พลังงานของคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยมีการกลับมาวนเวียนและหนึ่งเหรียญ กลับมาเห็นคุณค่าคุณตอนคุณอยู่เนี่ยไม่เห็นค่าหรอกแต่มันจะเปลี่ยนจากคนรักที่เคยทำร้ายคุณไปคนรักที่เคยนอกใจโกหกทอดทิ้ง ทำร้ายคุณไม่เห็นคุณค่าคุณ กลับมา Eight of Pentacles กลับมาเก็บคุณออกมากลับมาขอความช่วยเหลือขอยืมเงินกลับมารักษาความสัมพันธ์ นะครับกลับมารู้เลยว่าเขาต้องดีกับคุณแล้วนะ ก็เลยตอบว่าความรักของคุณคล้ายๆ twin flame เหมือนกันคล้ายๆเหมือนกับจิตคู่แท้ทางจิตวิญญาณเหมือนกันที่เลิกรากันไปเพราะไม่เข้าใจกันมีปัญหากันไปตอนนั้นยังไม่ดีพอ มีการโกหกหลอกลวงนอกใจแต่ตอนกลับมาเนี่ยจะเป็นการกลับมาที่เต็มเปี่ยมกลับมาด้วยความรักและดีกว่าเดิมกลับมาเป็นคู่รักรักแท้คู่ชีวิตต่อให้เสียไปแค่ไหนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันยังเป็นคู่แท้ยังเป็นรักแท้ ทางจิตวิญญาณของกันและกันมันเสียกันไปไม่ได้มันต้องกลับมารักกันเป็นคู่แท้ของกันและกันจริงๆครับ ฉะนั้นพลังงานของไพ่ของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ย ใครเลิกราคนรักไปเกินหกเดือนหรือหนึ่งปีเนี่ย ขึ้นหกดาบกับ King of Swords ครับ ปล่อยเขาไปเถอะถ้าเกิดเกินหกเดือนขึ้นไปแล้วเกินหนึ่งปีขึ้นไปแล้วอะ ไม่ต้องวิ่งตามความเจ็บไม่ต้องวิ่งตามความฝัน ไม่ต้องทำร้ายตัวเองแล้วนะ คุณอาจจะวาดฝันถึงความรักที่อยากจะไปต่อกับเขา อยากจะเดินทางกับเขาอยากจะแก้ปัญหากับเขา แต่ เจ็บแค่ไหนต้องบอกว่าตัวเองไม่เป็นไรครับเจ็บแค่ไหนต้องบอกตัวเองว่าต้องเดินต่อไปต้องฝืนต่อไปครับ ไม่ไหวบอกไหวครับเพราะ King of Swords ต่อให้เราพยายามแค่ไหนอะ คนที่เขาทำร้ายคุณ King of Swords อยู่เหมือนกับเขาก็ยังเหมือนกับมองไม่เห็นนะ พยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นครับเพราะเขาคือ King of Swords วันใดวันหนึ่งเขาจะกลับมาอ่านข้อความกลับมาคิดถึงเรื่องราวที่อยู่ในความทรงจำในความรัก คุณเจ็บเท่าไหร่ เขาจะยิ่งรักคุณและคิดถึงคุณมากขึ้นเท่านั้นคิดได้มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองครับ ฉะนั้นพลังงานของไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์ว่า All in the golden afternoon ครับพยายามทำทุกวันให้เป็นวันดีนะครับทำวันทุกวันให้เป็นวันดีและ อย่าลืมทำให้เป็นวันดีในทุกๆวันนะครับพยายามทำให้สิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสวยงามเป็นวันที่ดีของเราอยู่กับปัจจุบันให้ดีก่อนทำวันนี้ให้ดีก่อนและอย่าลืมทำให้ทุกวันเนี่ยมันเป็นวันที่สวยงามและวันที่ดีของคุณนะกัน นะครับจงเหมือนกับมี inspiration มีพลังงานดีๆ ความทรงจำดีๆความรักดีๆให้กับตัวเราเองนะครับมากกว่าการจมทุกข์เสียใจ มองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองหรือกลับไปเจ็บกับความทุกข์กับความเสียใจที่เราผ่านมาแล้ว นะครับขอบคุณชาวราศีพิจิกทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ